ค่ะ
อ่าพี่โอหลายคนไม่กล้าไปฉีดวัคซีนแม่ท้องฉีดวัคซีนโควิดได้ไหมคะ
โอ้ฉีดได้ครับข้อมูลชัดเจน
อืมยืนยัน
แต่ต้องบอกงี้ ฉีดได้เนี่ยหนึ่งไม่เพิ่มการแท้งมากกว่าคนปกติแปลว่าอะไร
ค่ะ
แปลว่าคนปกติแท้งได้อยู่แล้ว
อืมใช่
อืม
แม่ที่ฉีดวัคซีนก็มีอัตราการแท้งเท่ากับคนปกติเพราะบางคนคิดว่าพอไปฉีดมาปุ๊บฉันแท้ง
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่นะฮะถ้าเป็นเป็นเองด้วยตัวเอง
อืม เพราะเธอจะแท้งเองอยู่แล้วอืม
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
ไม่เกี่ยวกับวัคซีนเหมือน
นะครับ ใช่
อืม
ที่เราขี้เกียจเราก็โทษลองโควิดไม่ได้ใช่
ใช่เพราะเราขี้เกียจเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อัตราการที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์ก็ไม่ต่างจากคนปกติ
ค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้ก็ย้ำอีก เพราะว่าบางทีมีข่าวไปฉีดวัคซีนมาแล้วลูกตายนะครับ ตามข้อมูลณปัจจุบัน
อือหือ
ไม่เพิ่มนะ ไม่เพิ่มความเสี่ยงเพราะฉะนั้นชั่งน้ำหนักแล้วก็โดยส่วนตัวผมคิดว่าทั้งโดยส่วนตัวแล้วก็ตามหลักฐานทางวิชาการแล้วกัน
ใช่ อืม
ฉีดดีกว่าไม่ฉีด
ใช่
ครับ
เห็นมีการรณรงค์ให้คุณแม่ท้องไปฉีดด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะเห็นทางราชการก็แนะนำค่ะดูแลตัวเองค่ะเพื่อลูกน้อยเราไม่ใช่หนึ่งชีวิตอีกต่อไปค่ะ
มา ใช่